ทำไมมันถึงไม่เข้า
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ทำไมมันถึงได้ไม่น้อยเพราะว่าเดี๋ยววัดได้ไม่เต็มจะมีปัญหา
นี่นะนี่นะ
อย่างน้อยมันก็เกินสามร้อย
อย่างน้อยมันจะเกินสามร้อยใช่ไหม
โอ้ มันก็น่าจะเกินอยู่แล้วคือตอนเนี้ย
อยากรู้ว่าเขา
ถ้าเอาอย่างงี้ถ้าใช้สามร้อยแล้วมันมีปัญหาใช่ไหมตอนเนี้ยเราเราอัพมาเป็นห้าร้อยแล้ว แล้วมันไม่กระตุกมันก็ไม่ต้องมีปัญหาอะไรแล้วไงไม่ต้องไป test ไม่ต้องอะไรก็ได้
ก็แค่อยากรู้เฉยๆว่ามันให้เราจริงไหม
โอ้ยมันก็ให้จริงนั่นแหละมันไม่หลอกหรอกนอกจากกระตุกอีกทีนึงอะ
ฮะ
นอกจากกระตุกหรือมีปัญหาอะไรก็ค่อยไปขอเช็คกับเขา
เราเช็คเช็คตรงไหนดี
พิมพ์ใน Google พิมพ์ใน Google บอกว่า test speed ครับ
อ๋อโอเค
เทปเหรอ
test test
อ๋อ test
ทดลอง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
test speed อ๋อทดลองความเร็ว
นี่นะ
speed แปลว่าความเร็ว
เก่ง
<laughs>